ชุดสวยอะ
แม่ครับจ๋า นี่น้ำหวานแฟนผมเอง หวาน นี่แม่แล้วก็น้องสาวพี่นะ
สวัสดีค่ะคุณน้า สวัสดีจ้าน้องจ๋า
นั่งสิ
เดี๋ยวหนูช่วยถือพี่
ไปนั่งก่อน ตัวตามสบายเลยนะไม่ต้องเกรงใจ ยังไงเราก็เป็นครอบครัวเดียวกันอยู่แล้ว
ค่ะ
หืมคนในครอบครัวเดียวกัน
กิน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 ข้าวแล้วละ
แม่ครับผมบอกแม่แล้วไม่ใช่เหรอครับว่าหวานทานเผ็ดไม่ได้อะ
น้องน้ำหวานคะ น้าจะบอกอะไรให้นะ บ้านเราอะทานเผ็ดกันทุกคน โดยเฉพาะชู ถ้าหนูจะมาคบหาดูใจกับลูกชายฉันก็ต้องรับได้ในข้อนี้กินเผ็ดไม่ได้ก็ต้องฝืนกินไปเดี๋ยวมันก็ชินเองแหละ
จริงค่ะคุณแม่ อย่ามาทำตัวเป็นลูกคุณหนูแถวนี้นะ
จ๋า
พี่ชู
แม่ครับแต่ที่แม่พูดมันไม่ถูกต้องนะแม่
ไม่เป็นไรค่ะคุณน้า หนูทานได้ค่ะ
ทานได้ก็ดี รู้ไหม ว่ากว่าแม่ฉันจะทำอาหารพวกนี้ในแต่ละอย่างเนี่ย ต้องเสียพลังไปตั้งเท่าไหร่ เสียพลังกายไม่พอ ยังจะต้องเสียพลังใจ เพราะว่าผู้หญิงบางคนแถวนี้ที่เรื่องมาก
นี่จ๋ามันจะมากเกินไปแล้วนะ
พี่ชู หนูเพิ่งเคยเจอเขาสองคนครั้งแรก หนูยังไม่รู้ว่าเขาชอบอะไรหรือไม่ชอบอะไรพี่ คุณน้าคะ หนูตั้งใจซื้ออาหารเสริมนี้มาฝากคุณน้าค่ะ นี่ค่ะ
เอากลับไปเถอะ อาหารเสริมพวกเนี้ย บ้านฉันนะมีเยอะแยะแล้ว เชอะ
น้องจ๋า พี่ซื้อน้ำหอมมาฝากจ้ะ พี่หวังว่าน้องจ๋าจะชอบนะ
อุ๊ย ชาแนลซะด้วยอ่ะ เออ ถึงแม้ว่าฉันจะมีน้ำหอมเยอะแล้ว แต่ว่าฉันเอาไว้ก็ได้
นั่งก่อนนั่งก่อน กินข้าวก่อนแล้วค่อยคุยกันเนาะ
ค่ะ
แม่คะ หนูอิ่มแล้วล่ะค่ะ
แม่ก็อิ่มแล้วล่ะจ้ะ
แม่คะ
น้ำหวาน ชูอ่ะเขาก็พูดถึงหนูให้แม่ฟังบ่อยๆนะว่าหนูอ่ะเป็นคนขยันหมั่นเพียร ไม่มีนิสัยขี้เกียจเลยเป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือน วันนี้แม่ก็ทำกับข้าวมาเหนื่อยแล้ว จานพวกเนี้ย แม่ก็ฝากแกล้างด้วยนะ
ได้ค่ะ งั้นคุณน้าพักผ่อนเยอะๆนะคะ เดี๋ยวหนูไปล้างเองตอนนี้เลยค่ะ
เดี๋ยว ไม่ต้อง เดี๋ยวผมล้างเอง คุณพักเถอะ
อะไรนะ ทำเกินหน้าเกินตาไปแล้วนะ ยังเห็นหัวแม่อยู่ไหม แค่มาบ้านครั้งแรก ก็ทำนิสัยเป็นคนหนูแล้ว แล้วต่อไปมันจะขนาดไหนเชียว ชู แม่ไม่ให้ล้าง ต้องเป็นนางผู้หญิงคนนี้คนเดียวเท่านั้น
แม่ครับ หวานเพิ่งเข้าบ้านครั้งแรกเนี่ยแม่จะให้หวานล้างจานเลยเหรอครับ มันไม่เหมาะสมไปหรือเปล่าครับแม่
ไม่เหมาะสมยังไงหรอพี่ชู ยังไง วันหนึ่งมันก็ต้องแต่งงานเข้ามาเป็นคนในครอบครัวเดียวกันอยู่แล้ว แล้วหน้าที่พวกเนี้ย ก็เป็นหน้าที่ของมัน ใช่ไหม ทำตอนนี้แล้วมันจะตายหรือไง
จ๋า
พี่ชู
แม่ พี่ชูตบหนูอะ
ชู เพราะ ผู้หญิงคนนี้คนเดียว แกถึงได้กล้าตบน้องสาวแกอะ แม่ไม่ยอมนะ
เมื่อกี้พี่เตือนแกไปครั้งหนึ่งแล้วนะ แต่แกยังเป็นเด็กดื้อรั้นและมารยาทอ่ะ วันเนี้ยหวานมาบ้านเราในฐานะแขกคนหนึ่งนะ แล้วจานพวกเนี้ยมันไม่ใช่หน้าที่หวานที่ต้องล้าง และถึงแม้วันหนึ่งหวานจะแต่งงานกับพี่ แต่ตราบใดที่พี่อยู่ในบ้านหลังเนี้ยแกก็ไม่มีสิทธิ์ใช้เมียพี่ตามใจชอบ
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ เพิ่งมาบ้านเป็นครั้งแรกแกก็ไม่ทำอะไรแล้วเหรอ แล้วอย่างเงี้ยจะมีใจกตัญญูกับแม่เหรอ แม่ก็อยากให้แก เจอผู้หญิงที่ดี ว่านอนสอนง่าย ไม่ใช่คว้าผู้หญิงที่ไหนไม่รู้ทำอะไรไม่เป็นสักอย่างนั่งกินนอนกิน แล้วแบบเนี้ย มันไม่กินบ้านเราจะล้มละลายไปเลยเหรอ
แม่ครับ ผมว่าแม่ต้องทำความเข้าใจใหม่นะครับ หวานแต่งงานกับผมเพื่อจะมาเป็นภรรยาของผม ไม่ใช่คนใช้ในบ้านหลังนี้นะครับ และคำว่ากตัญญูเนี่ย ไม่ควรถูกจำกัดความแค่ทำงานบ้านนะครับแม่ไม่เกี่ยวกันนะครับ แต่แม่ต้องดูที่การกระทำที่หวานเขาทำต่อแม่ ผมขอบอกแม่และน้องเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ วันนี้หวานเขาเลือกผมแล้ว แล้วในฐานะผู้ชายคนหนึ่งและแฟนของหวาน หากใครปฏิบัติต่อหวานไม่ดีเนี่ย ผมจำเป็นต้องปกป้องแฟนผมให้ดีที่สุดนะครับ ผมจะมอบความรัก และความปลอดภัยให้กับหวาน ทั้งสองคนเนี่ยลองไปคิดทบทวนดูนะครับ อ่ะหวาน เดี๋ยวพี่พาไปข้าวข้างนอก
แม่ แม่ดูมันสิ
โชว์
ให้มันมาล้างจานก่อนเลย